안녕하세요 สวัสดีจ้า สำหรับตอนนี้จ้าสิพามาเบิ่งปลาแดกค่ะ เป็นปลาแดกที่หาปลามาได้ด้วยตัวเองอะค่ะ ที่คลิปต่างๆที่ไปหาปลามากะ มันได้หลายบัดนี้ก็บ่รู้ว่าจักสิเฮ็ดอิหยังกิน สิทอดแล้วก็แล้ว ตากแห้งแล้วก็แล้ว นึ่งแล้วก็แล้วเฮ็ดทุกอย่างแล้วก็สรุปเฮ็ดปลาแดกจ้ะพี่ อันนี้ก็เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกทั้งเน่าทั้งใดแน่ก็มา แล้วก็ทิ้งแน่ได้แน่เป็นประสบการณ์เป็นบทเรียน ตลอดระยะเวลาที่อยู่เกาหลีก็เฮ็ดมาตั้งแต่ใดแต่ใดแล้วค่ะ อันนี้คือถังนี่เฮ็ดมาได้2ปี นี่ให้เพิ่นเบิ่งตั้งแต่ปีพ.ศ. 62นี่กับหัวอ่ะปีพ.ศ. 62นี่ปลาแดกถังนี้นี่2ปีจ้า2ปี
คือกันเบิดนี่
อันนั้นก็คือกันจ้า 2 ปีพ.ศ.
คือกันเบิดซุมื้อนี้
62เบิดเลย
คือกันเบิดซุมื้อนี้
นี่พ.ศ. 62หมดเลย
สองเบิด
62
ปลาแดก2 ปีแล้วมีเหลือถังเดียวนี่3ปี
2 ปี อันนั้น3ปีนั่นกินจนนั่นยอมมันปลาแดกปลาคอ
ปลาแดกปลาคอ
ของนงไปตำบักหุ่ง อันนี้ก็เปิดไว้เนี่ยก็เป็นปลาแดก1ปี อันนี้คือ1ปีค่ะ1ปีก็เลยอยากเอามาลองเบิ่งหัวตะเบิ่งเนี่ยนะจ้ะเอามาเบิ่งแล้วก็เอามาซิม
นี่ล่ะ
เบิ่งสิซิมหอมค่ะนี่เปิดออกเนี่ยโอ้น้ำลายแตกอย่าตำหง
อยากรู้ ประสิทธิภาพมันอิหยังก็ปีหนึ่งกับ2 ปีมันต่างกันจั่งใด
เออ ปีหนึ่
อยากรู้นี่แหละเป็นแบบนี้เลยนี่
งนี่ก็คือว่าก็เป็นปลาแดกอยู่
แบบนี้เลยนี่
แต่บ่ทันได้ความนัวคักจ้ะมันยังมีความเค็มของเกลืออยู่ ปีหนึ่งนี่ มันต้องเก็บไว้ให้จัก2ปีความเค็มกับความนัวมันสิรวมกันมันสิเฮ็ดให้โหน่งหอมกว่าเก่า จ้ะอันนี้คือปีเดียวนี่
แต่มันอยู่บ้านเราก็ว่าแซ่บแล้ว
ปีเดียวบัดนี้มาเบิ่ง2ปีจ้ะนี่2 ปี
เห็นไหมคุณภาพต่างกันบ่
สีต่างกันเลยนี่สีต่างกัน นี่ หอมพร้อมนี่ กินจนสิเหลือ
ภาพต่างกัน
อย่างละครึ่งแล้วนี่ตะกี้มันเต็มแล้วจ้ะนี่ตักไปเรื่อย บ่ว่าบ่ได้เอาถังใหญ่ไปตักกินนะนี่ตักใส่กระปุกไว้ถ้ากินแซ่บค่ะนี่รสชาติมันต่างกันเพราะว่ามัน คือเรียกไงความเค็มกับความนัวของปลาแดก มันเข้ากันได้ดีแล้วมันบ่คือ1ปี1ปีมันยังว่า มีความเค็มออกมา
มีกลิ่นปลาจักหน่อยมีหยัง
แม่นก็ยังคาวน้อยๆมันต้องรออีกปีนึง แต่ตามหลักกะเขาก็ว่า6เดือนกินได้อันนี้ก็
มันบ่มีเนาะ
2 ปี คือกันจ้านี่อันเดียวกันเฮ็ดพร้อมกัน
อันเดียวกันติ สองอันนี้แม่นเบิดติ
บ่ได้ไทยท่อนใส่กันไว้ <laughs> ก็กินไปคือกันตะกี้มันก็เต็ม น้ำก็หลายเอาไปตำบักหุ่งอย่างเดียวเลยเฮ็ดกับข้าวแกงอ่อมแกงหยังก็ใส่ได้เนี่ยอันนี้ มันนี่ก็ อันนี้ปลาร้า6เดือน นี่6เดือน
นั่นล่ะ
น่ะต่างกันมากเลย
ประสิทธิภาพมันเห็นบ่ประสิทธิภาพมันเห็นบ่
น้ำมันก็ยังแดงอยู่ยังบ่ทันได้นี่อันนี้6เดือนไว้ๆนี่จ้ะ
ประสิทธิภาพมันต่างกัน
เฮ็ดวังกลางปีวังหั่นน่ะเฮ็ดวังกลางปี62 63นี่
ประสิทธิภาพต่างกันเด้
ประสิทธิภาพมันก็คือว่า มันก็ทันได้เป็นแต่บ้านเฮานี่มันสิเป็นไวอยู่มันมีอากาศร้อนตลอดเนาะอันนี้มันหนาวมาคั่นนะถ้าอากาศร้อนตลอดมันก็สิเป็นไวนะ
อืม
ก็ยังมีความคาวอยู่เพราะว่า ก็ถือว่าผ่านแล้วจ้ะนี่บ่เน่าอันนี้ถือว่าเป็นปลาแดกเลยจ้ะในอนาคตนี่บ่เน่าถ้าเน่านี่เฮาเปิดมาปึ๊บนี่
มันก็กินได้แล้ว มันกินได้แล้ว อืม กินได้แล้ว
คนขึ้น เละเบิดเลยปลาจ้ะปลามันสิเละลุยแล้วก็
ลุยเลยมันจะลุยเลย
ลาขึ้นเต็มนั่นคือเน่าเคยเฮ็ดถิ่มมาแล้ว2-3ไหแล้วบ่เสียดาย <laughs> เอาเก็บกระปุกมาไว้เฮ็ดต่อ
จนเฮ็ดปลาแดกโน่งได้นะ
เฮาอยากได้โหน่งเฮาก็ใส่เกียร์หน่อยแต่หน่อยหลายก็เน่าบัดนี้บ่มีความพอดีเฮาต้องกะเอาก็คือว่าบ่ได้ตวงไว้ดอกว่าบ่มีสูตรบ่มีหยังว่าเท่าใดเท่าใดคือเฮากะเอาเองนะจ้ะ กะแล้วก็เหมือนเสี่ยงดวงเอามาเปิดเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด คันอยากได้โหน่งก็ใส่หน่อยอยากได้ปลาแดกที่บ่โหน่งเค็มก็ใส่เกียร์หลายแหน่เป็นแท้ใส่เกียร์หลายนี่เป็นอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าเป็นปลาแดกเค็มบ่แซ่บตำบักหุ่งบ่แซ่บ
แต่มันบ่แซ่บ บ่แซ่บ
เค็มนำนี่บ่แซ่บบ่มีความหอมเลย
นี่ซุ่มนี่
นี่อันนี้ก็คือว่าเกือบสิโหน่งก็บ่โหน่งสิเค็มก็บ่เค็มก็ถือว่าใส่ตำบักหุ่งก็ได้หรือว่าอันนี้เอาไว้เฮ็ดแกงกับต้มอ่อมหยังซี้จ้ะนี่ตำบักหุ่งก็บ่ปานใดแต่ว่ามันก็ตำได้ แต่เอาน้ำมันนี่ไปต้มแล้วก็ปนกับปลาแดกโหน่งก็ได้คือกันเพราะว่าต้มแล้วจ้ะ ปรุงเอาแซ่บ
มักกินดิบนี่อย่างคักเลยล่ะ
แล้วเอาตอนว่าหั้นก็เฮ็ดปลาแดกบอง สับก็ได้เอามีดใหญ่ๆสับเข้าๆสับบ่ซั้นคันฟงก็ปั่นเลยจ้ะซอซื้อเครื่องปั่นใหญ่มาปั่นสบายเลยนี่เอาเข้าเป็นโตเป็นโตนี่ปั่นขวกแป๊บเดียวละเอียด
ก้างมันละเอียดไปแล้ว
ละเอียดเบิด จ้ะ
เนี่ยเห็นว่าประสิทธิภาพมันก้างมันสิอ่อน
อันนี้ปีเดียวเก็บไว้อีกนี่ เอามาเบิ่งซื่อๆผ่านค่ะผ่านรอบนี้หลังๆปีแรกน่ะเน่า 3-4 ปุกถิ่ม บัดนี้ก็บ่มีแล้วจ้ะบ่มีพลาดละ
ซุมื้อก็บ่ค่อยได้ไปหาปลากันญ้อนแบบนี้พอแล้วเลย
พอแล้วหาปลาก็คือว่าหามาพอกินเดี๋ยวนี้บัดนี้ โอเคจ้ะอันนี้ก็ตักจากไหนี่สิมาเอาไปใส่ตำบักหุ่งตอนนี้แหละนี่ แซ่บๆ
อ้าวบ่ได้เพิ่นเบิ่งปลาแดก3ปีเนาะ
เอาปลาแดก3ปีเอาโชว์ปลาแดกปลาค่อจ้านี่
ประสิทธิภาพมันต่างกันเด้
ประสิทธิภาพเบิ่งน้ำมันพุ่นน่ะย่างโหน่งย่างหอมเลยจ้ะอันนี้ยอมกินเหลือส่ำนี้ล่ะ
ไว้แต่ใส่แต่ตำบักหุ่งพู้นน่ะ
นี่
เหลือแต่หัวมันโตมันเบิดแล้ว
เดี๋ยวแต่หัวมันเอาไว้เป็นยาเป็นหยังเอาแต่เอาน้ำเดี๋ยวค่อยเอาน้ำมื้อนี้เติมเอาก็ได้ให้มันเป็นนั่น
พู้นน่ะ
เนี่ยตักน้ำอันนี้ใส่พอ
บ่ได้ของมันเนาะสิเสียรสชาติเบิ่งดู
เสียดายเนาะกินจั่งซี้ละ <laughs> โอเค จ้ะ อันนี้ก็ปีเดียว อันนี้กับอันนี้อันเดียวกันนี่สามอันนี่1ปี
กับถังขาวถังขาวคนละอัน
หนึ่งสองสาม นี่สามอันนี้คือปีเดียวหนึ่งสองสามบ่ได้แกะคือกัน อันนี้ล็อตนี่สองอันนี้คือกัน อันนี้ล่าสุดครึ่งปี อันนี้2ปี 2ปีกว่า อันปุ่นก็2ปีคือกันบ่ได้เปิดคือกันจ้ะ
บ่ได้ไปหาปลาในช่วง
โอเค ฝากติดตามกดกระดิ่งนะคะ ฝากติดตามฝากเบิ่งในส่วนของอันไอ EP ต่างๆ ตอนต่างๆนำเด้อจ้ะขั้นตอนการหาปลามาค่ะ
มีฮอดสอนเฮ็ดปลาแดกด้วยเหรอว่าติ
เออบ่ทันได้ลง
บ่เดี๋ยวสิได้บอกพี่บอกน้องเพิ่นอยู่ดอก
แค่นี้ละจ้า
หลังไมค์ก็ได้เด้อเฮ็ดปลาแดกเป็นนะ